สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับตุ่มเช่นเคยนะคะ ที่นี่ Angel Guidance ค่ะสำหรับวันนี้ตุ่มก็จะใช้ไพ่ ญาณโลกนะคะ มาเล่าเรื่องให้กับเพื่อนๆสำหรับผู้ที่มีภารกิจนะคะวันนี้เฉพาะนิดนึงค่ะ ก็คืออาจจะทางสายจิตวิญญาณเราเรียกว่าชาวแสงหรือว่าเป็น Light Worker หรือว่า Star Seed นะคะ ก็คือผู้ที่ว่าเราถูกเลือกให้เรามาเกิด แล้วก็มาทำประโยชน์ให้กับมวล มนุษยโลกแล้วก็ ทั้งหมดเลยอะค่ะไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นมนุษย์ก็คือทั้งโลกเราเนี่ยค่ะ ว่ามาให้พลังงานดีๆ มาสร้างอะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับ จักรวาลนี้โลกเราเนี่ยค่ะ ก็สำหรับใบแรกที่ขึ้นมานะคะ ก็คือ หลักเมืองอะค่ะ การนี้ก็คือว่าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่อะค่ะ มาชุมนุมกันก็ มีอะไรที่แบบสำคัญมากๆเลยอะค่ะ เพื่อนๆก็คือเป็นไพ่ใบแรกด้วย ก็แปลว่าเพื่อนๆนะคะเป็นผู้ที่มีความสำคัญนะคะ มีเทวดาปกปักรักษาคุ้มครอง เพราะว่าเรามีภารกิจนะคะ แล้วท่านก็ลงมา confirm ว่าณเวลานี้อะค่ะ พวกเราอะได้สั่งสมวิชาความรู้อะไรจน รากฐานมันมั่นคงแล้วอะค่ะ หลักเมืองก็คือเป็นสิ่งที่ เป็นจุดศูนย์กลางศูนย์รวมอะไรแบบเนี้ยค่ะ เพื่อนๆก็ได้เกิดมาเรียนรู้อะไรต่างๆ แล้วก็ สั่งสมประสบการณ์ชีวิตมาใช่ไหมคะ บัดนี้ ท่านทั้งสี่ก็มา confirm แล้วค่ะว่าเพื่อนๆนะคะเก่งแล้วพร้อมแล้วนะคะ คือ อย่าเอาวิชาความรู้ที่เราได้เรียนมาให้มันสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์อะค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ส่วนใบที่2ก็คือว่า สัญญาค่ะ เพื่อนๆอาจจะมีเป็น เมื่อชาติใดชาติหนึ่งเราอาจจะเกิดมาเป็นพญานาค เพราะพระพุทธเจ้าบอกว่า ทุก ทุกดวงจิตดวงวิญญาณ ทุกผู้ทุกนามที่เกิดมาบน สังสารวัฏเนี่ยค่ะ ถ้ายังไม่เข้าถึงนิพพาน เราก็มีการเวียนเกิดเวียนตายใช่ไหมคะเพื่อนๆ ทีนี้ชาติใดชาติหนึ่งเราอาจจะเป็น พญานาค แล้วก็เราอาจจะมีพันธสัญญาว่าเราอาจจะขอขึ้นมาเพื่อมาสร้างบุญอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เราก็อาจจะบอกกับเราพญานาคที่เป็นตระกูลเราว่า เราจะขอขึ้นไปบำเพ็ญเพียรบารมีอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะ คืออาจจะมาแผ่ พลังแห่งกระแสบุญอะไรแบบนี้ค่ะ มาช่วยให้กับชาวเมืองบาดาลหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ คือเพื่อนๆมีพันธสัญญานะคะ อาจจะเป็นสายพญานาค ไพ่นี้ขึ้นมาก็แปลว่าตัวตุ่มเองด้วยอะค่ะ เพื่อนๆก็คือใครที่มี มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะที่ว่าเราจะเข้าไปดูคลิปใดคลิปหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะมีพลังงานที่เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาทางจิตวิญญาณเขาก็เรียกว่าเป็นเหมือน magnetic field หรือว่าเป็นสนามพลังงานอะไรเงี้ยค่ะที่มันดึงดูดเข้ามาด้วยกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใบที่3นะคะ ก็คือว่า ให้เราอะค่ะปล่อยของก็คือคายตะขาบได้แล้วอะค่ะความรู้ความสามารถใดๆที่เราสั่งสมมาไม่ว่าจะในอดีตชาติหรือว่าชาติปัจจุบันเรามีเรียนรู้กันมากมายเลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่าบางครั้งอะค่ะเราอายเกินไปเราไม่มั่นใจเรามีความกลัวมันมีอะไรหลายอย่างเลยค่ะที่มันเป็นเกี่ยวกับความอัตตาตัวตนมันมา ปิดบังปิดกั้นอะไรความสามารถอะไรต่างๆของเราอะค่ะทีนี้อะค่ะให้เราอะค่ะกลับมาที่ตัวที่ตนกลับมา ใช้สติปัฏฐาน4นะคะเพื่อนๆก็คือว่าให้มารู้ลมหายใจให้มาดูอริยบถ ยืนเดินนั่งนอนอะไรเงี้ยค่ะก็คือว่ามีสตินะคะตามรู้ตามดูใช้สติปัฏฐาน4ของพระพุทธเจ้านะคะแล้ววิชาความรู้หรืออะไรต่างๆที่เรามีอยู่ข้างในอะค่ะเขาก็จะแบบปิ๊งแวบหรือว่ามันฝังอยู่ใน DNA นะคะเพื่อนๆเราเกิดตายมาหลายภพหลายชาติมากเลยค่ะสิ่งที่มันเป็นประโยชน์อะตุ้มเชื่อว่ามันต้องมีแน่นอนเลยในนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะคายตะขาบออกมาได้แล้วนะคะอย่ามัวอายอย่ามัวกลัวหรือว่า ไม่มั่นใจว่าอุ๊ยเราไม่เก่งหรืออะไรเงี้ยค่ะเราอะเก่งมากค่ะเก่งกว่าที่เราคิดมากมายเลยอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะท่านพูดว่าจริงๆแล้วมนุษย์เอาสมอง มาใช้เพียงแค่ 5% เองอะค่ะเพื่อนๆคิดดูนะคะ 5% เรายังแบบทำความสามารถได้ขนาดนี้ถ้าสมมุติเราเอาออกมาสัก 10% หรืออะไรอะคิดดูนะคะว่าเราอะจะเปลี่ยนโลกได้เลยเห็นไหมคะพวกนักวิทยาศาสตร์อะไรแบบเนี้ยบางคนนะตุ่มก็เคยได้ยินเขาบอกว่า เขาทำงานองค์การ NASA นะคะแล้วก็เขานั่งสมาธิจนถึงแบบมันจุดหนึ่งอะค่ะแล้วเขาก็ ไปดึงเอาตัวความรู้ภายในออกมาได้เขาก็คิดค้นอะไรแบบว่า จรวดอะไรแบบเนี้ยค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนมีความรู้ความสามารถอยู่ในเนี้ยเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นกลับเข้ามานะคะกลับมาอยู่ที่กายที่ใจนั่งสมาธิกันแล้วก็ใช้สติปัฏฐานอย่างที่พระพุทธเจ้าบอกก็คือว่ามีตัวรู้อะค่ะตัวรู้บริสุทธิ์ก็คือรู้สักแต่ว่ารู้เห็นสักแต่ว่าเห็นก็คือว่าเราไม่ไปปรุงอะค่ะเราเห็นอะไรเราก็คือเห็นแค่นั้นไม่ต้องไปบอกว่าเราชอบเราไม่ชอบเรา มีโทสะมีความโกรธความเกลียดอะไรแบบเนี้ยค่ะตัวเนี้ยค่ะก็คือตัวสติปัฏฐานค่ะ ต่อไพ่ใบต่อไปนะคะ ใบนี้ก็คือคุณงามความดีเห็นไหมคะเพื่อนๆ ตุ่มบอกเพื่อนๆแล้วว่าเราเกิดตายมาหลายภพชาติมาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องสั่งสมความดีเอาไว้แน่นอนเลย ตุ่มเชื่อว่าทุกคนในทุกแต่ละภพแต่ละชาติเราจะต้องมีการ ทำความดีมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแค่เหมือนไปวัด ใส่บาตรหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ความดีทำได้เยอะมากเลยค่ะ การแผ่เมตตา การให้อภัย การที่เราเห็นคือมีหิริโอตตัปปะนะคะ คือไม่กล้าทำความชั่วอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือการเป็นการสร้างคุณงามความดีเลยอะค่ะ เห็นไหมคะ เขาทิ้งดาบแล้วอะค่ะ ทรัพย์สินเงินทองอะไรก็แบบว่ามันเป็นเรื่องภาพลวงตา เป็นอะไรที่มันเป็นกิเลสตัณหามากมายอะค่ะ เขา เปลี่ยนจากดาบมาจับดอกบัวแทนอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ก็คือว่าให้เรากลับมานะคะ ถ้าใครที่ยังอยู่กับทางโลกมากเกินไปอะค่ะ ยังมีความโกรธความอิจฉาริษยาอยากจะ แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นหรือเห็นใคร เขามีความสุขหรือเขาได้ดีหรืออะไรแบบนี้แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอิจฉาเราอยากจะทำลายบุคคลผู้นั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เลือกซะนะคะ กลับมาจับดอกบัวนะคะ ดาบวางเลยค่ะเพื่อนๆ เงินทองก็เอาแต่พอดีอะค่ะ เพราะว่า พอมาถึงจุดจุดหนึ่งอะค่ะ เงินก็ซื้อชีวิตอะไรเราไม่ได้เลย มันก็เป็นแค่ สิ่งหนึ่งที่ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรกับเราเลยค่ะ มีแต่คุณงามความดีเท่านั้นนะคะ ที่ว่าจะติดตัวเราไป ให้เราไปเกิดเปลี่ยนภพภูมิหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ มีอยู่แค่เนี้ยค่ะ ก็คือคุณงามความดีเนี่ยค่ะ ที่จะพาเราไปจนถึงตรงจุด เป้าหมาย ถึงแม้จะนิพพานเราก็ต้องใช้คุณงามความดีเป็นเหมือนเรือพาเราไปถึงตรงนั้นนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเราทำชั่วก็มีทางเดียวจริงๆค่ะ มันก็คือไปอบายภูมิก็มี เปรตวิสัยเดรัจฉาน นรกภูมิอะไรแบบเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นตุ่มเชื่อว่าเพื่อนๆที่เข้ามาในช่องตุ่มนะคะ เลือกดอกบัวแน่นอนเลยค่ะ ใบไพ่ใบที่5นะคะ ก็คือ จิตบริสุทธิ์นะคะ ความบริสุทธิ์ สิ่งที่บริสุทธิ์นะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ พอเราวางดาบแล้วก็หันมาจับดอกบัว เราก็จะเข้าสู่เส้นทางธรรม เราก็เอาธรรมะของพระพุทธเจ้านะคะ มาปฏิบัติโดยการ กลับมาที่กายที่ใจเนี่ยค่ะ เราจะเห็นกิเลส มันไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการที่เราชนะใจตัวเองเลยอะค่ะเพื่อนๆ ก็คือเราตามรู้มีสติเท่านั้นนะคะ เราถึงจะกล้ายอมรับความจริงว่าจิตข้างในอะมันคิดอะไร เพราะว่า มันจะคิดทั้งดีและก็ไม่ดี แล้วก็กลางๆอยู่ตลอดเวลาเลยอะค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีตัวรู้หรือว่าไม่มีสติเนี่ยค่ะ เราจะไม่สามารถยอมรับความจริงได้เลยว่าตัวเราอะมันบริสุทธิ์แล้วหรือยังอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นสติปัฏฐานเท่านั้นที่เป็นทางสายเอกทางสายเดียวที่จะพาเราไปจนถึงจุดที่ เรามีความบริสุทธิ์เหมือนกับที่เป็นน้ำมนต์หรือว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์อันนี้ค่ะเพื่อนๆ อย่างพระอาจารย์ลาวีท่านจะบอกเสมอเลยอะค่ะว่า เราไม่ต้องวิ่งไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระที่ไหนเลย ให้เราอะค่ะปลุกเสกตัวเองให้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา สักวันหนึ่งเราก็จะกล้าก้มลงกราบตัวเองได้นะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ช่องตุ้มก็เช่นเคยนะคะ คิดดีทำดียังไงเสียผลลัพธ์จะต้องออกมาดีแน่นอนเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ